Good ดี ซี เอ ที่ดินทำเลทอง สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปดูแปลงที่ดินของจังหวัดลพบุรีหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นนสสี่จ หรือโฉนดครุฑแดงนั่นเองครับ แปลงนี้นะครับเดินทางจากกทมใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะฮะ จะเดินทางด้วยถนนพหลโยธินก็ได้นะครับ สายเอเชียก็ได้นะครับ ถ้ามาถนนพหลโยธินนะครับ ก็จะมา ตรงสระบุรีแล้วก็จะแยก เชื่อมต่อด้วยหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ สระบุรีเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็จะมาแยก เข้าตรงสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิลล์นะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลนะฮะ หรือจะมาพหลโยธินวิ่งเข้าอำเภอโคกสำโรง แล้วก็ตัดเข้า สองศูนย์ห้า นะครับ ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับผมมาเส้น สองศูนย์ห้า นะครับ แยกจากเส้น สองศูนย์ห้า นะครับ เข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะฮะ นี่ครับเป็น ถนนทางหลวงชนบทนะครับ แยกเข้ามาตรงภูผารีสอร์ทนะครับ ห้าร้อย เมตรนะฮะ เดี๋ยวจะมีทางแยกซ้ายนะครับ จากตรงนี้นะครับไปถึงแปลงที่ดิน ประมาณ สองร้อย เมตรครับ บอกกันก่อนนะครับ แปลงนี้ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับ ไฟฟ้าจะขยายเขตประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ถนนเป็นถนนลูกรังครับ กว้างประมาณ หก เมตรได้ครับ หกถึงเจ็ด เมตรนะครับ ที่ผมลอง กะดูด้วยสายตานะฮะ เข้าไปประมาณ สองร้อย เมตรครับ ไม่ไกลครับ ตรงนี้ก็ เดิมทีจะปลูก ปลูกมันนะครับทำไร่กัน นี่ครับ เราถึงที่ดินแล้ว อันนี้เรากำลังเข้ามาในที่ดินนะครับ ขับเข้ามาปุ๊บซ้ายขวานี่คือที่ดินละ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสระน้ำนะครับสระน้ำประมาณสองไร่ได้ครับ สระน้ำนี่น้ำไม่เคยแห้งนะครับ จะมีบ้านหนึ่งหลังครับ บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านพักครับ สำหรับ เป็นบ้าน พักตากอากาศนะครับสำหรับวันหยุดนะฮะเขาก็จะมาพักผ่อนกันที่นี่นะครับเจ้าของเดิมนะฮะ แท้งน้ำที่เห็นครับนี่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็น แท้งน้ำบาดาลครับใช้โซลาร์เซลล์ดูดขึ้นมานะครับ อันนี้คือบรรยากาศด้านหลังนะฮะ ด้านหลังกับด้านข้างนะครับ นี่สระน้ำที่ผมบอกเมื่อกี้ที่เข้ามานะครับสระนี้ประมาณสองไร่กว่าๆได้ครับ น้ำไม่เคยแห้งนะครับ เหมาะนะครับจะทำเกษตรนะครับ นี่ครับเป็นด้านหน้าแล้วนะครับนี่ ด้านหน้ากว้างติดถนนถนนตรงนี้อนาคตจะเป็นคอนกรีตนะครับ ตอนนี้เป็นลูกรังอยู่นะฮะ กว้างร้อยเมตรได้ครับหน้ากว้าง ตามทิวต้นไม้เลยครับ ด้านหน้าที่เห็นเมื่อสักครู่ก็เป็นเขาภูคานะฮะ นี่ครับ อันนี้ด้านข้างนะครับนี่เราให้ดูรอบๆเลยนะครับ เหมาะกับอยู่อาศัยนะครับทำบ้านพักตากอากาศหรือบ้านสวนก็เหมาะมากเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง เก้า สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอฝากแปลงที่ดินของจังหวัดลพบุรีไว้ให้พิจารณากันอีกสักหนึ่งแปลงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในแปลงต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ